เอวเอวหน่อยนะพี่เอวหน่อย เจอคนงาม บอกก็ตามทางวาสนา พี่ไม่มีปริญญา ความเรามองหน้าดูเอาไว้น้องเอ้ย ได้ไปเอว ได้ เชิญ พี่จนคนไร้เงินเดินยังต้องน้องกอดความเหงา โอ้ย นะฮะ ขอให้เขารู้ จบไปสำหรับปูไข่ไก่หลงกับผลงานเพลงนี้ที่นำมาฝาก
ขอบคุณมาก เอวดีเนาะ
จบไปแล้วกับปูไข่ไก่หลงที่นำมาฝาก
เห็นว่าเอวดีก็เลยส่งให้
ไม่เอา ไม่ดูไม่ดูหัวหน้า
มึงก็จะไม่ให้กูพักกูผ่อนเลย นี่กูอยู่กับมึงตั้งแต่ฝนตกแล้วนะ เต้นกูก็ช่วยพวกมึงกลางนะ
เออ
เนี่ย
ขุดหลุม
หลังเวทีเนี่ยน้ำจึงน้ำจึงเนี่ย
น้ำนอง
น้ำเต็มเลยนะน้ำเอาจึง
น้ำเยอะมาก
เออ
เธอก็ขุดหลุม
กูก็เป็นคนที่หายน้ำ
ออกไป
ออกไปนะ
พูดซักแก้วคนแรกพูดโคราชทำไมล่ะ
ก็กูไม่รู้จะแบบ
เป็นคนที่ไหน
พี่น้องเอ้ยเป็นคนทุกที่ไปที่ไหนกูก็เป็นคน
ขาเกงสวยนะ
หาเกงสวย
ใช่ครับ
ซื้อมาจากไหน
รองเท้าก็สวยด้วยครับ
พี่น้องเจ้าเบิ้งดีๆจะเบิ้งมือนี้มันเป็นอันนี้เป็นแฟชั่นใหม่ของแชปนะครับผม
ครับ
กางเกงตัวที่ผมใส่เนี่ยไม่แพงมากตัวประมาณ 2,900 แต่ว่าอันนี้มันเป็น
มันเป็นลายขี้โคลนเหรอฮะ โอ้ย
limited edition
เป็นยังไงฮะ
นะฮะ limited edition เราต้องสร้างเองลายนี้เราต้องสร้างเอง
อ๋อ เพิ่งเข้าใจวันนี้
ถ้าอยากได้เราต้องไปขุดที่โคลนครับ
ใครจะซื้อก็ซื้อกูไม่ซื้อ
ใครจะซื้อก็ซื้อมีใครอยากประมูลกางเกงตัวนี้ผมไหม ฮะไม่อยากได้เหรอกลัวเหม็นกุยใช่ไหมนะ ว่าไง โอ้ย
ตาแหยมได้นี่ตาแหยมรู้จักไหมนี่
อ๋อตาแหยมตาแหยมที่อยู่แถวๆนี้ใช่ไหม
แหยมแยะ
เอาอย่างนั้นดิเฮ้ย
ต่อยต่อย รถขับแก้พี่ขอไปผม ทีมันนั้นลงมาต่อยเด้อ ไอ้ทีมันเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยกินเหล้าขาวกลุ่มเลย
เฮ้ย มึงเข้าใจไหม
นั่นไง
เข้าใจ
ไม่มีซับไตเติ้ลด้วยเมื่อกี้
สอยหน่อย
ฮะ
สอยเขาสอยเมื่อกี้
สอยต่อครับ
เมื่อกี้เขาสอยใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวกูคิดสับสอย
สอยแข่งไหม
สอย สอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินความไปมี
ไปมี
ผู้สาวหน้าตาดีบอกว่าบ่หูจากวัดรีนิมิต
อ่าฮะ
ปัดเขาผ้าไป โอ้วัดรีนิมิตอยู่นี่เอง
อ๋อ
ผมไม่ได้พูดนะ
เออขาย
คำดีๆเนี่ยผมพูดหมดคำที่เหี้ยมันพูด
ได้
ตรีชัยณรงค์เป็นคนสุภาพ ตรีชัยณรงค์เป็นคนเรียบร้อย และตรีชัยณรงค์เป็นลูกหลานชาวจังหวัดสระแก้ววันนี้ดีใจมากที่ได้มาร้องเพลงให้พี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วได้ฟังนะครับได้สดับรับฟังในวันนี้
ครับผม
โอ้กูพูดเหมือนกูปราศัยเลย
ปราศัยครับผมเลือกเบอร์2นะครับปีหน้า
ไม่ได้ไม่